ผมทาคุตามน้องทาคุมินะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง AE86 จะมีกล้องหน้ารถกับเขาแล้ว ตัวนี้จะเป็นกล้อง Hikvision D1 Pro ในกล่องหลักๆ ก็จะมีตัวกล้องที่ขนาดเล็กแต่บันทึกได้สูงสุดถึง 2K โคตรชัด มีสาย USB มีอะแดปเตอร์แปลงไฟ มีคู่มือการใช้งานและฟิล์มใสแถมมาให้ด้วยนะครับ การติดตั้งง่ายนิดเดียวทำความสะอาดกระจกและติดฟิล์มใส จากนั้นนำกล้องไปติดที่ฟิล์มใสเสียบ memory เสียบ USB เข้ากับกล้องและอะแดปเตอร์แค่นี้ก็เรียบร้อย จากนั้นเราก็โหลดแอปพลิเคชัน เปิดแอปพลิเคชันต่อ Wi-Fi เลือกเชื่อมต่อกับกล้อง Hikvision D1 Pro ตัวกล้องที่บันทึกชัดสุดๆ ที่ 2K โคตรชัด แนวนอนเก็บได้ถึง 103 องศา และแนวทะแยงเก็บได้ถึง 122 องศา ครอบคลุมทุกการใช้งานสุดๆ และที่ชอบมากคือการสั่งการด้วยเสียงได้หลายฟังก์ชันมากๆ อย่างเช่นแค่พูดว่า
Take picture.
กล้องก็จะ snap ภาพนิ่งให้ได้ทันที การที่เราเป็นช่างภาพก็จะเลือกกล้องติดรถยนต์ที่มีคุณภาพสูงและสามารถใช้งานได้จริง ที่สำคัญต้องมีขนาดเล็กติดแล้วไม่เกะกะสายตา หรือตอนที่คนอื่นถ่ายรถเราเข้ามามันก็จะสวยและกลมกลืนไปกับรถ ลืมบอกไปเลยที่เลือกตัวนี้เพราะ Hikvision เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว ว่าเป็นแบรนด์ผลิตสินค้าเกี่ยวกับความปลอดภัยอันดับหนึ่งของโลกสำหรับใครที่สนใจกล้องตัวนี้กดที่ลิงก์ได้เลย วันนี้ผมทาคุตามขอตัวไปส่งเต้าหู้ก่อนนะครับ กล้องแบรนด์นี้แหละ ที่ทาคุตามเลือกใช้